ถ้ามีงบไม่จำกัดทุกคนจะเลือกรถคันไหนกันคะ ล่าสุดปังกับอายไปนั่งคันนี้มา Zeekr Grand รถตู้ เอ็ม พี วี ที่ให้ feel เหมือนเพนท์เฮาส์เคลื่อนที่เลย ซึ่งคันนี้เขาประณีตมากอย่างกระจังหน้าแล้วก็ลายล้อแม็กคือเขาใช้ช่างฝีมือในการขัดเงานานถึง สามสิบ ชั่วโมง พรมที่ใช้ก็เป็นพรมขนสัตว์แท้นุ่มมาก หน้าจอขนาดใหญ่ สี่สิบสาม นิ้ว ภายในตัวรถประดับด้วยหินอ่อนที่เป็นหินแท้จากเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเขาใช้แผ่นหินขนาดใหญ่เอามาตัดทำให้ไม่มีรอยต่อ แล้วแต่ละคันก็จะได้ลายที่ไม่เหมือนกันด้วย มีแจกันไว้ให้ใส่ดอกไม้ สามารถ control ทุกอย่างผ่านหน้าจอรีโมทและปุ่ม control คริสตัล มีตู้เย็นไว้สำหรับแช่เครื่องดื่มจะวางขวดไวน์หรือโค้กโอ่งก็ย่อมได้ มีฉากกั้นระหว่างคนขับเพื่อความเป็นส่วนตัวแล้วก็สามารถเปิดกล้องดูได้ด้วย คันนี้เตรียมมาไทยปีหน้า ส่วนอีกคันที่เขาเอามาโชว์ในงาน Motor Expo ปีนี้ก็คือ Zeekr Mix ซึ่งคันนี้ฉีกทุกกฎของการออกแบบรถเลย เบาะปรับได้รอบทิศทางประตูเปิดกว้าง คือเป็นรถตู้ที่ innovation สุดๆ นอกจาก สอง คันนี้รุ่นอื่นๆ อย่าง เซเว่น เอ็กซ์ แล้วก็ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า เขาก็มีมาจัดแสดงเหมือนเดิมแวะมาดูกันได้ และถ้าใครจองรถในงานนี้นะคะ เขามีกระเป๋าแล้วก็เสื่อที่ Zeekr X กับ พี ดี เอ็ม ให้ด้วยเก๋มาก ในเรื่องของการบริการต้องบอกเลยว่า Zeekr เนี่ยไม่ใช่แค่ทำถึงแต่ว่าทำเกิน เข้ามานั่งใน lounge ปุ๊บสามารถสแกนสั่งอาหารที่โต๊ะได้เลย แล้วเมนูก็คือเป็นพวกคาเวียร์แซลมอนอะไรแบบนี้ เครื่องดื่มก็มีให้เลือกทั้งชากาแฟม็อกเทลนะคะ สั่งเสร็จเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ และที่ต้องลองก็คือไอติม Zeekr น่ารักและอร่อยมาก มีมุมให้เด็กๆเล่นระหว่างรอคุณพ่อคุณแม่ และสำหรับลูกค้าที่ขับ Zeekr อยู่แล้วแวะมาที่บูธเขาก็มีเวิร์กช็อปน่ารักน่ารักให้อย่างทำก้านหอมแบบนี้ แล้วก็มีให้สแกนหุ่น ทรี ดี เป็น character เราแบบนี้ด้วย อันนี้ว้าวมาก ใครไปเดินงาน Motor Expo ต้องไปบูธ Zeekr เลยนะ